ชานิยานังเอตมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาสาจปุเปจกตะปุญญาตา อัตตสมาปณิธิจะเอตมังคารมุตตมัง สุตัคขตังสุมังคลังสุปปตังสุมุติตัง สุขโนสุมุโหโตจะสุหิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเทปทักขิเน เอามือลูบหัวด้วย มันคืออะไรนะมันคืออะไรรู้จักไหมเนี่ยที่หลวงตาพูดหลวงตา สวดไปเนี่ยนะ หลวงตาสวดเป็นภาษาแขกเป็นภาษาต่างประเทศเลยกลายเป็นของขลังไปเลยใช่ไหม ขลังนะเป็นไสยศาสตร์ ไสยะแปลว่าอะไร ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์นะความรู้ที่หลับนะความรู้ที่หลับไสยศาสตร์คือหลับไหลไม่รู้ พุทธะแปลว่าอะไร พุทธะแปลว่ารู้ เพราะงั้นพระธรรมทั่วไปทำแบบไสยศาสตร์คือแบบไม่รู้ แต่หลวงพ่อเอามาสวด เพื่อให้เราได้ฟัง ว่ามันคืออะไร ก็จะพูดถึงคำว่าบุญก่อน บุญแปลว่าอะไรนะบุญแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้ท่านบอกแล้ว บุญแปลว่าการทำความสะอาด บุญแปลว่าการทำความสะอาดคือชำระสะสางบุญแปลว่าการชำระ ชำระก็คือมาล้างทำความสะอาดเพราะงั้นวันนี้ทำความสะอาดทำบุญบ้านหรือยัง ทำแล้วดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยไม่มีฝุ่นใช่ไหมนี่เรียกว่าได้ทำบุญบ้านแล้ว นี่บ้านตัวบ้านทีนี้ ทำบุญ ทำบุญ ในตัวเรา ใน บ้านเป็นภายนอกแต่ตัวเรา เราได้ทำบุญหรือยังได้ทำหรือยัง คือการชำระทำความสะอาด ทั้งกายวาจาและใจ ทำความสะอาดใจ ก็ให้ใจสะอาดอย่าให้ใจมันสกปรก สกปรกด้วยความด้วยกิเลส นะด้วยกิเลสด้วยราคะโทสะโมหะนี่เรียกว่าสกปรกเพราะการต้องมาชำระกิเลสออกจากใจ นะพูดนะวจีกรรมนะวจีกรรมก็คือพูดแต่ในสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ให้เกิดนะให้ ฟังแล้วก็เกิดประโยชน์คุณค่ากับผู้ฟัง แล้วก็กับตัวเองด้วยอย่าไม่พูดในสิ่งที่เลวร้ายพูดในทางลบพูด ในทางที่ไม่ดีนั่นเรียกว่าสกปรกละ นะเพราะการเราต้องล้างความสกปรกนี้ออกไป วาจาและกายนะ มโนวจีและก็กายกายก็คือเราการกระทำของเราทางร่างกายของเราเนี่ยเช่นไปทำการทำงานทำการทำงานถ้าเป็นมิจฉาชีพนะมิจฉาชีพนะแล้วก็การค้าขายมิจฉาวณิชาอะไรพวกนี้แหละนะเป็นเรื่องผิด เพราะงานผิดเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ออกทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้นี่เรียกว่าบุญ เพราะงั้นคำว่าบุญเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วว่าบุญก็เป็นสิ่งที่ไหนก็ไม่รู้เราก็ถูกหลอกพระก็เลยเอาบุญมาขายนะพวกเราก็เลยโอ้โหทำบุญกันใหญ่แล้วทำบุญจริงๆนะอันนั้นไม่ใช่ทำบุญเรียกว่าทานทำทานการให้เงินให้ทองพระมันก็ผิดอยู่แล้วนะให้ข้าวให้น้ำนี่ก็ถือว่าให้ทานไม่ใช่บุญนะทานการให้เรียกว่าทานะแปลว่าการให้ไม่ใช่บุญบุญก็แปลว่าการชำระ ทานก็เป็นภาษาต่างประเทศเหมือนกัน ทานะก็แปลว่าการให้การเสียสละเพราะฉะนั้น เรา วันนี้เรามาทำบุญบ้านและทำบุญใน ภายนอกและภายในใจของเราด้วยนะกายของเราด้วยวจีของเราด้วยทำให้มันสะอาดนะเอางานพูดจาให้มันสะอาดนะคิดในทางสะอาดสะอาดนะแล้วก็กายก็ทำให้สะอาดไม่ใช่ว่าแค่อาบน้ำอย่างเดียวนะ เราไปทำในสิ่งที่มันสกปรกไม่ดีผิดศีลผิดธรรมนั่นแหละอันนั้นเรียกว่าไม่สะอาดแล้วเพราะงั้นบุญแปลว่าการชำระนะเพราะงั้นไม่ต้องนิมนต์พระมาเพื่ออะไร นิมนต์พระมาใน ที่หลวงตาสวดเมื่อกี้เนี่ยว่าไงล่ะเสวนาจะพารนังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตมังคารมุตตมังแปลว่า อะไรรู้ป่ะ แปลว่า คือข้างหนึ่งนี่มีคนมาถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าว่าถามพุทธเจ้าว่า พวกพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยเวลาจะทำให้เกิดสิริมงคลเนี่ยจะต้องไปอาบน้ำแม่น้ำเนรัญชลาไปอาบน้ำอโนมาไปอาบน้ำไอ้ พระหุกาอะไรพวกนี้แหละต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายมาถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่า พวกเหล่านั้นทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อจะให้เกิดสิริมงคลพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามงคลสิริมงคลนะหนึ่งนะมีพุทธเจ้าตรัสไปถึง38มงคล38รู้จักไหม นะที่อาจารย์หลวงตาสวดเมื่อกี้เสวนาจะพานังแปลว่าอย่าไปคบคนพาลอย่าไปคบคนเลวอย่าไปคบคนชั่วเพราะงั้นพวกเรานะศิษย์เก่าของพวกเรานะเนี่ยเราก็คบกันทุกพวกเราหมู่ศิษย์เก่าพวกอะไรนะเราก็คบแต่คนที่ดีๆนะไม่ไปคบคนพาลเกมเลเกเมเลสัมมเลเทเมาพวกเราไม่เอานะอย่างเงี้ยเราต้องคบคนดีคบคนเช่นไรก็ย่อมเป็นคนเช่นนั้นเนี่ยพระเจ้าบอกว่านี่แหละเป็นมงคลอันที่หนึ่ง เป็นมงคลก็คือไม่คบคนเลวไม่คบคนชั่วไม่คบคนพาลปัณฑิตานัญจะเสวนาให้ไปคบกับคนดีอย่างพวกเราเนี่ยในหมู่สังคมพวกเราในหมู่สังคมคนดีเราก็จะเป็นคนดีได้เพราะงั้นเรามาคบกับคนที่ดีมีศีลมีธรรมคำว่าบัณฑิตไม่ใช่หมายถึงการจบสูงจบด็อกเตอร์จบปริญญา ตรีปริญญาโทไม่ใช่คนที่เป็นคนดีเนี่ยคนลดละกิเลสนั่นแหละคนที่ลดละกิเลสละโลภะละโทสะละโมหะเหล่านี้เรียกว่าเป็นบัณฑิตเพราะงั้นเราก็มาคบกับบัณฑิตคือผู้รู้ผู้มีศีลมีธรรมเนี่ยเราเป็นมงคล มงคลเกิดขึ้นแล้วและอันสุดท้ายว่าปูชาจะปูชานิยานัง แปลว่าให้เคารพบุคคลที่ควรเคารพกราบไหว้บูชาใครล่ะที่เราควรเคารพพ่อแม่ พ่อแม่เราจะต้องให้ความเคารพนะนอบน้อมนะกราบไหว้บูชา ให้ความเคารพต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ให้ความด้วยความให้อะไรแก่เรานะ แล้วก็พระสงฆ์พระเจ้าผู้ที่เป็นคนดีมีศีลนะเราจะต้องให้ความเคารพบูชาเอตัมมังคณมุตตมังแปลว่า นี้แหละเป็นมงคลนะอันนี้สามข้อนะ เสวนาอย่าไปคบคนพาลปัณฑิตานัญจะให้คบบัณฑิตนักปราชญ์ปูชาจะไปให้เคารพกราบไหว้บุคคลที่ควรเคารพกราบไหว้ สุดท้ายพระท่านก็ อันสุดท้ายพระท่านก็ให้ผมน้ำมนต์ใช่ไหมสุนัขขตังสุมังคลังสุปปะตังสุมุติตังสุขโนสุโมโตแปลว่าอะไร พระก็ไม่ทำมโนนะนั่นก็พากันลูบหัวแล้วโอ้สาธุวันนี้ได้น้ำมนต์แล้ว ใช่ไหมโอ้ได้น้ำมนต์แล้วได้บุญแล้วนะเข้าใจว่าได้น้ำมนต์จากพระจริงพระเป็นพระท่านสอนนะท่านบอกนะสุนัขตังสุมังคลังเลิกดีมงคลดีครู่ดีขณะดียามดีอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าประพฤติพรหมธรรมด้วยดีกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังมโนกรรมัง การกระทำความดีด้วยกาย การกระทำความดีด้วยวาจาการกระทำความดีด้วยจิตใจการทำดีเมื่อใดเมื่อนั้นเป็นฤกษ์ดีเป็นมงคลดีครู่ดีขณะดียามดี เพราะงั้นพระเจ้าบอกว่าเราประพฤติความดี ประพฤติสุจริตในตอนเช้าเช้านั้นกับฤกษ์ดีมงคลดี ประพฤติปฏิบัติสุจริตในเวลาสายสายนั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีบ่ายเย็นก็แล้วแต่เมื่อเราทำความดีเมื่อไหร่นั่นแหละเป็นมงคลของเราถ้าเราทำความชั่วความเลวผิดศีลผิดธรรมนั่นแหละเป็นฤกษ์ชั่วยามชั่วนะเพราะงั้นพระท่านก็บอกให้เรานั่นแหละอย่าไป รอมัวเลิกลาม เลิกยามวันไหนก็ได้ที่เราพร้อมทำดีเมื่อไหร่ก็ได้ทำดีเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อเราพร้อม ไม่ต้องไปหาวันหาเวลานี่แหละ แต่ไม่ใช่เวลา9 โมงเขานัดไปเอาไป นัดหมายว่าเอ้าวันนี้ตกลงไปเซ็นสัญญารับเงินนะเวลา9 นาฬิกาเฮ้ยเวลา8 นาฬิกา เราดูเวลาแล้วอ้าว8 นาฬิกาเลิกไม่ดี รอ9 นาฬิกาก่อนดีกว่าอ้าวเป็นยังไงล่ะ ผ่านไหม เขานัดเวลา8 โมงอ่ะเรารอเลิกยามอยู่อ่ะ นะไปนู่นถึง9 โมงเลิกดียามดี ไหวไหมได้ไหมเฮ้ยเขานัดมาแล้วเพราะฉะนั้น เสียหมดเลยตามนัดเขาก็ไม่มาเขาไม่เซ็นสัญญาไม่อะไรแล้วเพราะไม่มาตามสัญญาเพราะฉะนั้นฤกษ์ดีมงคลดีอยู่ในตัวของมันแล้วนะเพราะงั้น <coughs> ดวงดาวทั้งหลายจะทำอะไรได้ดวงดาวทั้งหลายไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะงั้นก็นี้ก็ฝากนะฝาก ทุกคนที่มาฟังว่าจริงๆอะฤกษ์ดีมงคลดีคู่ดีกระดานยามตีอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่เราอยู่ที่ตัวเราศาสนาพุทธเป็นเรื่องของกรรมนะ ทีนี้มาพูดถึงพวกเราศิษย์เก่าเนาะมาแล้วศิษย์เก่ากันทั้งนั้นเลยอันนี้ทำอะไรนี่ทำอะไรอยู่นะ
ทำไฟครับ
ทำไฟเนาะ มี ตำรวจคนหนึ่งอยู่ไหนล่ะไปไหนล่ะนะ
ขนอาหาร
ไปคน ศิษย์เก่านะและเจนนะพง พวกเราถือว่าพวกเราศิษย์เก่าแล้วหลวงพ่อว่า หลวงพ่อนะตอนนี้
พี่อาร์มพี่รอน
จริงกับหลวงตาก็ได้นะอ๋อหลวงตาก็ได้เพราะตอนนี้อายุหลวงตาก็ใกล้จะ80แล้วเหลือ2 ปี 80ไม่น้อยนะเพราะงั้นเรียกหลวงตาเลยนะหลวงตา
โอ้
ไม่ต้องเรียกหลวงปู่เพราะหลวงปู่ก็คือหลวงปู่หลวงปู่โพธิรักษ์นะอันนี้คือเรียกหลวงตาก็แล้วกันนะแจ๋วน้องแจ๋วนะ เพราะงั้นเขาพวกเราศิษย์เก่าได้ผ่านการศึกษาได้ผ่านการหลวงตาเห็นว่า เพราะว่าในการศึกษาของเราเนี่ย เด็กของเราทำงานตั้งแต่โหตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็ทำงานแล้วนะแม้ถึงปัจจุบันเนี่ยเด็กๆก็ยังขยันทำงานทำการเนี่ยแล้วพอจบแล้วเราทำงานเป็นไงเป็นงานเด็กข้างนอกก็ทำงานไม่เป็นหรอกนะเพราะงั้นพวกเราเนี่ยก็มั่นใจนะมั่นใจ นะโอ้วันนี้ศิษย์เก่ามากันเยอะเลยนะทีนี้พี่มอนลุ่มนะมอนลุ่มนะมอนลุ่มนี้ เป็นเด็กมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะเนาะ
คู่กับพี่แตงโม
คู่กับนะ
พี่แตงโม
พี่แตงโมนี่แหละนะคู่กันมาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ประถมเนาะ
ครับนกกระจาบครับ
แล้วเป็นประถมเด็กประถมแล้วจนจบนะจบม.6 นะเพราะงั้นแต่เราได้บ่มเพาะได้อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะเพราะงั้น
ไปแล้ว
หลวงตาก็มั่นใจว่าโอ้ เริ่มจากศูนย์นะ จบที่นี่ ก็ไม่ต้องไปไหนเลยจบที่นี่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันขึ้นมาสร้างเนื้อขึ้นมาเองนะโดยการทำมาหากินนะไปศึกษาเรียนรู้กับ อาจารย์เจ็ดแก้วไงนะเจ็ดแก้วก็ได้วิชาความรู้มานี่แหละการประกอบอาชีพเริ่มจากศูนย์นะเริ่มจากศูนย์สุดท้ายตอนนี้ก็มีบ้านมีอะไรมีที่มีทางอยู่อีกหลายที่เนาะเพราะงั้นก็ถือว่าเราเป็นงานนะ
จ้ะ
ฌานวิชามีปัญหาศีลเด่นนะสำคัญที่สุดคือศีลเด่นแล้วก็เป็นงานเราเป็นอยู่แล้วพวกเราเนี่ยเจ้า อันนี้หลวงตาลืมชื่อละ
เอิร์ธ
เอิร์ธโอ้โหเอิร์ธนี่ก็
ก็ ตั้งใจว่าจะกินมังสวิรัติตลอดชีวิตนะ
นะ นั่นแหละนั่นดีละดีละตั้งใจ ทานมังสวิรัติตลอดชีวิต
แล้ว สุภาพสตรีที่นั่งข้าง
นั่นคือชื่ออะไร
คุณยาย
ย่าทวดย่าทวดย่าลินค่ะ
ฮะ
ยาลิน
ยลินยลินนะแค่เป็นของเอิร์ธเนาะ
เป็นย่าของเอิร์ธกับแจ๋วเหร
นะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าแท้ๆเลยนี่นะ
เป็นน้องน้องสาวของปู่
อ๋อน้องสาวปู่อีกทีหนึ่งอ๋อโอเคโอเค
เพราะงานเราได้ฝึกฝนมาเนี่ยหลวงตาก็มั่นใจลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้ตกต่ำนะ
ไม่ใช่น้องสาวของ ของย่า อ่าน้องสาวของย่าไม่ใช่ปู่
ตกต่ำไม่มากหรอกส่วนใหญ่จะมีแต่ดีๆนั่นเลยเจริญก้าวหน้าทั้งอาชีพการงานและกับ การประพฤติปฏิบัติมีน้อยที่จะตกต่ำส่วนใหญ่ก็เจริญมีแต่ความเจริญเจริญทั้งนั้นยกตัวอย่างในอะไรที่วอลลุ่มเนี่ยพ่อเห็นไหมเริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไรเลยนะเริ่มต้นจากเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า มีบ้านมีที่มีทางมีอาศัยอยู่ได้นะ มีรถเลยเนาะ
ครับ
นะมีรถมี นะเพราะงานก็ถือว่าเนี่ยเราเห็นว่าหลายคนอย่างไงพี่อาร์ตเนี่ยเหมือนกันนะพี่อาร์ตเนี่ยก็เป็นเด็กที่ดื้อๆมากๆเลยนะพี่อาร์ตแล้วใครเห็นว่าเหรออ๋อนะตอนนี้พี่อาร์ตมาอยู่เนาะ
ผมก็ไม่คิดว่าจะมาอยู่ใกล้วัดด้วยซ้ำ
เมื่อกี้ <laughs> นะไม่คิดเลยว่าจะเปลี่ยนแปลงได้จากเป็นเด็กขี้ดื้อ ดื้อไหมเราก็พยายามจะช่วยให้ผ่านไม่ พวกเราเนี่ยใจดีอ่ะพยายามที่ช่วยให้ผ่านให้ได้นะสุดท้ายพอจบแล้วเป็นไงจบแล้วก็เริ่มจากศูนย์สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวนะ มีโรงงานหลายโรงงานทำ
จักรยาน
มีร้
ขนมปัง
ขนมปัง
านจักรยานนะมีโรงงานขนมปังอะไรเนี่ย
ขนมปัง
ตอนนี้ก็สามารถพึ่งตนเองได้นะ
ล่าสุดก็ยกกิจการกาแฟให้วัด
อ่า
ตอนนี้ยกกิจการให้
ให้ศิษย์เก่า
พี่สาภูมิ <laughs> ให้พี่สาภูมิรับไปแล้วรับมรดก <laughs> นี่ก็คือ อย่างพี่อาร์ตเนี่ยก็คือโอ้เริ่มจากศูนย์แล้วนี่เลยแต่สุดท้ายก็ เอาพ่อมาอยู่ด้วยนะ
ครับ
เอาพ่อมาอยู่ด้วยพ่อมาจากเชียงรายนู่นน่ะนะพี่โบลงมาจากเชียงรายนะพี่อาร์ตก็มาจากเชียงรายมาอยู่ ตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้วัดนะเปิดงานเพราะงั้นพี่เอิร์ธเหมือนกันนะเอิร์ธก็ พยายามนะทำให้ได้นะคนจนนะ คนจนมีอยู่4เพศจะสุดท้ายจบนะจน4ประเภทคือ1จนเพราะไม่จำรู้ไหมจนเพราะไม่จำเป็นแบบไหน จนเพราะไม่จำก็คือไปเล่นหวยเล่นเบอร์เล่นการพนันเล่นแล้วก็มันได้หรือเสียส่วนใหญ่ก็จะเสีย นะแล้วก็ไม่เข็ดไม่หลาบไม่เข็ดไม่จำนะไปอยู่เรื่อยเล่นอยู่เรื่อยไม่ว่าหวยไม่ว่าเบอร์สุดท้ายก็เสียกับหวยกับเบอร์เรียกว่าจนเพราะไม่จำประเภทที่สองจนเพราะไม่ทำ จนเพราะไม่ทำก็เป็นคนขี้เกียจขี้คลานสันหลังยาวเอาแต่นอนจนหมอนเป็นมันอย่างเงี้ยนะจนแน่นอนนะจนเพราะไม่จนเพราะไม่จำจนเพราะไม่ทำจนเพราะไม่เจียมนะไม่เจียมคือไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวนะวิ่งตามกระแสสังคมนะเขามีก็มีเขาเที่ยวก็เที่ยวเขากินก็กินนะไปตามกระแสสังคมสุดท้ายก็หน้าใหญ่ใจโตใช่ไหมเมื่อหน้าใหญ่ใจโตใช้จ่ายเกินตัวเป็นไงล่ะมันจะรวยไหม ไม่มีทางรวยนะมีแต่จนอย่างเดียวจนเพราะไม่เจียมนะจนเพราะไม่เจียมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเป็นคนจน นะอันที่สี่จนแบบไหน จนแบบเจียมเจียมคือเจียมเนื้อเจียมตัวรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวนะเพราะฉะนั้นเราชาวอโศกเป็นตัวอย่างแล้วเราเป็นตัวอย่างคือมาทำตัวอย่างคนจน เป็นคนกินน้อยใช้น้อยอดออมประหยัด รู้เรียกว่าคนจนเพราะเจียมรู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักประหยัดอดออมกินน้อยใช้น้อยอยู่ง่ายกินง่ายพวกเราสมถะเนี่ยเห็นไหมชาวอโศกทำเป็นแบบอย่างเพราะงั้นเราได้มาศึกษาเรียนรู้กับอโศกแล้ว ก็จนเพราะไม่จนเพราะเจียม ถ้าจนนะเรียกว่าจนเพราะเจียม เจียมตัวอะไรนะเมื่อกี้นี้ นะจนเพราะเจียมคนจนคนจนทำเป็นจนเนี่ย เป็นยังไงคนจนแต่ทำตัวอย่างคนจน คนจนทำเป็นจน อาจรวยใช่ไหม เราทำตัวเป็นคนจนเราจนน่ะทำอย่างเป็นคนจนนี่แหละสักวันอาจรวยได้คนจนทำเป็นจนอาจรวย แต่ถ้าคนจนทำเป็นรวยล่ะเราจนแต่ทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตนะกินเที่ยวสนุกสนานไปวันๆเป็นไง คนจนทำเป็นรวย อะไรเกิดขึ้น ยิ่งจนนะคนจนทำเป็นรวยยิ่งจนจำไว้นะสรุปว่าคนจนทำเป็นจนอาจรวย คนจนทำเป็นรวยยิ่งจน นะคนรวยทำเป็นรวยอาจจนได้ คนรวยทำเป็นจน ยิ่งรวยใช่ป่ะอาการสรุปแล้ว ก็ฝากทุกๆคนนะอย่าลืมอะไรก็ลืมได้อย่าลืมศีลห้า สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย แปลว่าอะไร นะภาษาแขกอีกแล้วนะเพราะงั้นเอาภาษาไทยเลยสีเลนะสุขติงยันติศีลจะทำให้เราเป็นคนเจริญ สุคติแปลว่าไปดีไปสูงไปเจริญเพราะการเมื่อเรามีศีลเราก็จะเป็นคนเจริญคนสูง นะถ้าเราไม่มีศีลเราก็จะเป็นคนต่ำคนเสื่อมละเสื่อมไม่เจริญละถ้าเราไม่มีศีลเพราะงั้นสีเลนะสุขติงยันติศีลจะพาไปสู่ที่สูงที่เจริญที่ดี นะสีเลนะโภคสัมปทาศีลจะทำให้เราร่ำรวย รู้จักประหยัดอดออมรู้จักกินรู้จักใช้คนมีศีลมีธรรมจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นนะสีเลนะโภคสัมปทาศีลทำให้ร่ำรวยได้ สีเลนะนิพุติงยติศีลจะทำให้เราสงบร่มเย็นครอบครัวอบอุ่น ถ้าครอบครัวไหนมีศีลครอบครัวก็จะมีแต่ความอบอุ่นนะ มีแต่ความสงบร่มเย็นแต่ถ้าครอบครัวไหนพ่อแม่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน พ่อก็กินเหล้าแม่ก็เล่นไพ่ เป็นไงนะสงบสุขไหมไม่มีความสงบสุขเลยเพราะงั้นเรามีศีลต่างคนต่างมีศีลก็จะทำให้ ครอบครัวสงบอบอุ่น นิพพุติงยติแปลว่าสงบเย็น นิพพานแปลว่าความสงบเย็นตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลจะเป็นเครื่องชำระ ชำระให้เราอะไรให้เราสะอาดบริสุทธิ์ เพราะงั้นเมื่อเรามีศีลเราจึงเป็นคนสะอาดถ้าเราไม่มีศีลเราก็สกปรก บอกอาจารย์ศีลนี่จะเป็นเครื่องชำระให้เราเป็นคนบริสุทธิ์สะอาดนะตัสมาสีลังวิโสทะเยนะศีลเป็นเครื่องชำระอันวิเศษนี่อันนี้คือ นี่หลวงตากำลังสวดนะ สวดแปลว่าอะไรสวดแปลว่าการสาธยาย ตอนนี้กำลังสาธยายมนต์แปลว่าอะไร มนต์แปลว่าคำสอนสวดมนต์แปลว่าการเอาธรรมะมาสาธยายเนี่ยกำลังสาธยายอยู่นี่นะอันนี้รุ่นพี่นะพี่วระนะ เป็น อาของ เอิร์ธเนาะอาใช่ไหม
อ่า
เป็นอาของอาพี่เอิร์ธเห็นไหมโอ้ พี่เอิร์ธพี่วระก็โอ้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะ เป็นเท่าแก่ตัวนี่ <laughs> เพราะงั้นเราอะไรเราเป็นคนมีศีลมีธรรมนั่นแหละถึงเจริญได้นะรู้จักประหยัดอดออมนะเพราะงั้นก็เมื่อกี้พูดถึงอะไรพูดถึงว่าเรานี่แหละเราตั้งใจรักษาศีลกันแล้วกันเนาะรักษาศีลศีลจะทำให้เรามีความสุขความเจริญนะก็ขอให้ทุกคนมีศีลกันทุกๆคนนะคนดีทุกคนว่าตามคนดี
คนดี
ต้องมีศีลห้า
ต้องมีศีลห้า
คนบ้าบ้า
คนบ้าบ้า
ศีลห้าก็ไม่มี
ศีลห้าก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนเป็นคนมีศีลเป็นคนเจริญนะ สีเล ศีลจะทำให้เรา ศีลตัสมาอะไรนะศีลแปลว่าที่ว่า
เครื่องชำระอันพิเศษ
อะไร ศีลอะไร เอาละจำไม่ได้ <laughs> แล้วขอให้ทุกคนมีศีลมีความมีธรรมกันและกันแล้วเราจะเจริญได้สรุปตรงว่า คนจนทำเป็นจนอาจ
รวย
รวย คนจนทำเป็นรวย
จน
ยิ่งจนนะ
ยิ่งจน ครับ
คนจนทำเป็นรวยยิ่งจน
ยิ่งจน
คนจนทำเป็นจนอาจรวย
อาจรวย
เพราะงั้นขอให้ทุกคนรวยศีลรวยธรรมลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมศีลเจริญธรรมสำนึกดีทุกคน
สาธุครับ